ครับพี่น้องครับพี่น้องบ้านเฮามาหลายอีหลีแม่ไหม สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเช้านี้ผมพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศ การค้าการขายตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศแนวค้าแนวขาย กับบรรยากาศอากาศเย็นๆครับมื้อนี้ครับ ปาติโท ปาติโท ร้านแม่น้อมแม่ ปาดกับพี่น้องครับ ลูกค้าร้านแม่น้อมหลายคือเก่าครับ ปลาแม่น้ำโขงเพิ่น หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ
นี่ว่าเอาแบ่งให้เรา
ปาติโทลูกค้าเพิ่นครับหลายอีหลีแม่ ร้านแม่น้อมครับเป็นร้านปลาแม่น้ำโขงเป็นร้านของปลาเนาะครับเนาะ
ลำไยห่านเราจ่ายเงินไปแล้วว่าแม่นผู้เดียว
มีปลาเพาะ ปลาตอง ปลาหนูปลานางครับ ปลาบึกใหญ่เพิ่นครับพี่น้องครับ ปลาบึกใหญ่ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องครับ ไป
ก็เป็นงานคุณก็เอา
ออกมาเบิ่งฝั่งนั่งดีครับพี่น้อง โอ้หลายแห่งนะครับ ลูกค้าเพิ่นหลายครับอากาศก็เย็นคักครับมื้อนี้ อืม เข้าใกล้บ่ทันได้ครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับมีเอี้ยนพร้อมนะครับพี่น้อง มีปลาไหล บักหอยเดือ ปลาไหลบักหอยเดือกบนานะครับพี่น้องครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ อ๋อครับพี่น้องกบนา กบนาโลละร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง มีกบนามีเอี้ยนมีบักหอยเดือเฮ็ดบด ก็เป็นปลาโขงครับร้านแม่นอม ร้านแม่นอม ปลาสดเพิ่นก็มีของปลาหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ หอยจูบก็มีครับน้อง ไปเดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศ นำกันดีครับผม นะครับพี่น้องครับเลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศ ของขาของขายนะอยากน่ากินนำกันครับบรรยากาศอากาศเย็นๆมาเนี่ย ร้านแม่ร่อนร้านแม่ร่อนปลาสด มื้อนี้แม่ร่อนได้ปลาโจกใหญ่มากครับ ปลาโจกตัวใหญ่ๆหนึ่งตัว
เหลือตัวเดียวเฮ้ย
เหลือตัวหนึ่งบ่ครับแม่มื้อนี้ ครับ โอ้หมานติครับมื้อนี้ ร้านแม่ร่อนนะครับก็ยังมีเห็ดบดคือเก่าล่ะครับมีเห็ดบด กับปลาโจกใหญ่ เห็ดบดเห็ดบดบักหอยเดือก็มีครับ แม่ร่อนหมานมื้อนี้เพิ่นมาเหมาแต่เช้า เหลือบ่หลายครับปะ เลาะเบิ่งสินค้าแนวค้าแนวขาย บรรยากาศอากาศเย็นๆนำกันครับ สิบแปดองศาครับมื้อนี้ก็บ่หนาวแรงปานใด เมื่อวานนี่หนาวคักอีหลีครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศก็โอ้คึกคืนคือเก่านะครับเนาะ สีสันบรรยากาศยังคือคักคึกคืนคือเก่าล่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งมุมป่าโซนป่าก่อนครับ
บ่ได้เด้ปีละเทื่อ
ปลาโธ่ปลาเครื่องปลาเครื่อง ปลาเครื่องปลากดคั่ง
ตัวนี้มันสองโลหกพอ ตัวนี้สองโลสั่งดองมึงแล้ว
ปลาเครื่องใหญ่ ปลาเครื่องปลาเครื่อง
ตัวนี้สองโลหกเสือน้ำสี่ร้อยว่าโลดให้อยู่สาม
ปลาเครื่องนี่มันแม่นปลากดคั่งบ่ฮะ บ่แม่นบ่ผลคนละอย่างเนาะ
บ่บ่บ่ปลาเคิงก็คือปลาเคิง
อืม
ปลาข้างตัวดำๆนั่นสิบ่แซ่บกว่าปลาเคิง
อืม ครับ
แม่น
ปลาแม่น้ำโขงโลเท่าใดก็ครับตอนนี้ไง
สองร้อย
โลละสองร้อยมาตรฐานอยู่ประมาณนี้นะครับปลา
เอาร้อยแปดสิบเลยว่าตัว โลร้อยแปดสิบ
ปลาเครื่องปลาเครื่อง
สิได้จักบาท
ปลาเครื่องปลากดคั่งครับ
ก็ลดให้เจ้าได้หรอพ่อมันก็ซ้ำร้อยแปดสิบได้สาม
เอากำลังต่อรองราคากันร้านพระโซปลาเขื่อนครับ ปลาแม่น้ำโขง ปลาโขงปลาเขื่อนเพิ่นจะขายเป็นปลาธรรมชาติเนาะครับเนาะ ปลาเวียนครับมาเบิ่งทางนี้นำ
ต่างหลายโพด ขีดละสาวตัวนี้
ก้างมันใหญ่ตัวแม่เพิ่นว่าปลาหางเด้อ
แม่นเขาก็ไปเอามาแต่ทาเรื่องเด้อ
ปลาบักหมูแล่แล้วเอือบแล้วครับพี่น้องครับ
มันล่ม
ปลาแก้ว
เขาบ่ลงเรือเขาสิลง
ปลาแก้วกับไม่ไหม้สดๆยังโตใสๆอยู่ครับ ตัวนี้เป็นปลาขาวปลาสอยครับ ปลาขาวปลาสอย เป็นปลา มาแต่เขื่อนมาแต่แม่น้ำโขงครับ มาใหม่ๆสดๆบูใหญ่ได้ครับพี่น้องนี่ตัวดำๆนะครับ ตัวดำๆนั้นจะเป็นปลาบู ปะเลาะเบิ่งของขาของขายบ้านเฮาครับ สีสันบรรยากาศมันนี่ก็คือเก่าครับ คือขื่นคือเก่ามาเนี่ย นี่เป็นของบ้านเฮาครับพี่น้อง ผักหน้าอ่างหญ้าบ้านเฮา มีแมงดากบหน้าปูหน้าครับคุณ เพิ่นกำลังหยาดกันอยู่ครับ มีแมงดามีปูหน้ามีกบหน้า
เจอแล้วครับ
แมงดาสองตัวสามสิบบาทครับ อ่าครับพี่น้องสีสันบรรยากาศบ้านเฮาไหม บรรยากาศคือคืนคือเก่าแล้วครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านย่าง หลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าแล้วครับ ของขาของขายของกินของอยากบ้านเฮาครับ สีสันบรรยากาศตลาดมื้อนี้เขานั่งถามแม่ค้าก็บ่ได้อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
บ่าวต้นกล้ามาอีกแล้ว
ผมยางเข้าไปข้างในมันออกมาบ่ได้เลย
เป็นจังไดครับคนหลายแฮงบ่
คนหลาย
คนหลายอีหลีครับ
ตลาดจอมจิตคันเหียเป็นแหย่
มื้อนี้ถามแม่ค้ายังบ่ทันได้อยู่ครับคนหลายอีหลีไหมคุณ
เขาบ่ได้เขาบ่ได้
คนหลายคนหลายครับมาเลาะ
หลายเนี่ยก็สิเป็นกระปูหลายกว่าแม่ค้า
<laughs> เป็นบาซื้อกระปูด้วยครับเดี๋ยวนี้เป็นบาซื้อกระปูคือกันคือกัน
ถุงละเศร้าเนาะ
กระปู
ไปทั้งอื่นสามสิบสี่สิบ
กบหน้าครับ กบหน้าบ้านเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มีกบหน้ามีบักหอยเดียวครับ มื้อนี้ถามแม่ค้าบ่ค่อยได้ครับเพิ่นขายดิบขายดีแฮงมื้อนี้ถามราคาให้บ่ได้เนาะครับเนาะ ถามได้เป็นบางอย่างครับ กบหน้าหอยเดือ หลายๆอย่างหลายๆแนวครับลูกค้าเพิ่นหลายครับพี่น้อง ราคาก็บ่ค่อยได้ถามให้เด้อครับเด้อ คนหลายแฮงครับมื้อนี้ ป๊าดขอบคุณครับ สีสันบรรยากาศตลาดบ้านเฮา คึกคักขนาดเลยครับมื้อนี้ มันใกล้มอๆมาช่วงเทศกาลเนาะครับเนาะ มุมนี้จะเป็นหอยเดือคือเก่าครับ หอยเดือหนังเข้มหนังแห้ง สมบ่จม ปลาแก้ว หลายๆอย่างครับหลายๆอย่างหลายๆแนวคือเก่าครับ ว้าวโธ่อ่อนซ้อนกับปูนาครับพี่น้องครับ ปูนาบ้านเฮาช่วงนี้หลายแฮงนะครับเป็นปูขุดแล้วครับ ถุงละเก้าบาทเก้าบาทครับ ถุงละยี่สิบบาท อ๋อมุมในอีแม่เฮาก็ได้ หลายๆอย่างคือเก่าครับกบนาครับ กบนาบ้านเฮาปูนา
หมูแท้อยู่บ่ยายหมูเลี้ยง บาท
หลายอย่างหลายแนวครับมีแมงดานำนะครับพี่น้องครับ แมงดาปูนาถุงละยี่สิบบาทครับ สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านะครับ ตลาดนัดเช้าบ้านหัวนา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ของค้าของขายก็หลายๆอย่างหลายๆแนวครับ หลายๆอย่างคือเก่าครับ
ทอนห้าสิบบาททีละแบ่ง
บักหอยบักหอยผู้บ่าวหน่อยขายบักหอย จิโปมจิโล
อันนี้ละร้อยจ้า ต่อจ้า
<laughs> ลูกต่อ จานละร้อยครับ จานละหนึ่งร้อยบาท
นั่นก็อันเพิ่นเขาก็หับเงินเพิ่นแล้วก็แนมน้ำกลนแล้ว
อืมมีลูกต่อครับ
เอาแปดสิบ
บักหอยเดือ
เอาไปอูยังอีกบ่
หอยเดือครับหน่วยใหญ่งามๆ
แม่จ้าไป ขายขายพ่อขาย
โอ้ลูกต่อยังมีอยู่นะครับยามนี้เนาะ ลาลาในจังหน่อยเลยครับจานละหนึ่งร้อยบาท
ได้หลายอยู่ได้แม่
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอาแปดสิบบาทก็ขายแม่
ใจดีขนาดรถไถวะครับบาทนี้ <laughs> เหลืออยู่
ใจดีว่าแม่ยังได้ห้าบาทก็เอาได้แม่ค่ะ
แปดสิบบาทครับต่อ ลูกต่อเพิ่นแปดสิบบาท โลจักบาทที่พ่อบักหอยเดียว ร้อยห้าสิบบ่ครับ โลละร้อยห้าสิบบาทน้อยพอดี
ขายจะได้หน่วยนี่
จีไปจี
ร้อยนึงบ่
หอยเดือโลละร้อยห้าสิบบาทครับ ลูกต่อจานละร้อยจิโปมเนี่ย เพิ่นใส่ขี้แล้วนึ่งให้แล้วนะครับเนี่ย จิโปมจีโลอันยามนี่ก็ยังพอมีได้กินอยู่ครับ ถุงละร้อยห้าสิบบาท สีสันบรรยากาศครับคึกคักขนาดเลยมั้ย ขายดีขายดีครับ อ๋อโธ่ ขายดีปานแจกครับ บรรยากาศบ้านเฮาช่วงนี้จะเป็นปูนาล่ะครับหลายแห่งเลยไหม ปูนาถุงละยี่สิบบาทนะครับ หลายหลายหลายครับช่วงนี้ ผักดังขมคนครับพี่น้อง ถามแม่ค้าก็บ่ค่อยได้เด้อครับเพราะว่า ลูกค้าเพิ่นหลายครับช่วงนี้แม่ค้าก็กำลังวนๆอยู่กับการขายของนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะไปเบิ่งโซนทางนอกนำครับ จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งของปลาเป็นฝั่ง ผักบ้านนะครับ ของปลาผักบ้าน เลาะไปเบิ่งสีสันบรรยากาศนำกันครับโอ้คนหลายแห่งครับมื้อนี้ สอนครับผักนางอ่างหยาบ้านเฮาก็หลายครับช่วงนี้เป็นฤดูกาลของผักแล้วครับช่วงเกี่ยวข้าวแล้วอากาศเย็นๆ ผักหลายอย่างครับ หลายๆอย่างหลายๆแนวไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีกร้านหนึ่งครับ ร้านแม่หน่อยหน่อยอยู่มุมทางปุ้นครับ มีหมอแคนให้ฟังพร้อมครับ ปลาโตม่วนพร้อมตัวนี้ ร้านแม่หน่อยครับร้านแม่หน่อยมื้อนี้ได้ปลามาบ่หลายครับ
ห่อละเศร้าจ้า
อืม
ได้ได้สม
เดี๋ยวเพิ่นมีอีหยังแหน่แม่โอ้ลูกค้าเพิ่นก็หลายครับ ผมก็มาสายแหน่จักหน่อยเพราะอากาศมันหนาวครับมัน
ห่อเลยเพราะว่าอันนี้มาเลย เอาไปมา
หอยเดือกบนา
กบนั่นร้อยหนึ่งก็หาสิบจ้ะ
ถุงหน่อยห้าสิบบาทถุงใหญ่ร้อยหนึ่งครับกบนา
ปลาสอง
พอกินอยู่ครับ กบนากบนา
ปลาคองเนาะ เจ้าขายร้อยหกสิบมันมากกับร้อยสี่ขายร้อยห้าสิบ
อืมบักหอยเดือ ร้านแม่หน่อยเพิ่นขายโลละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เจ้าบาทจ้ะน่ะ
หอยเดือหอยเดือครับพี่น้องครับ ไปเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะไปโซนทั้งหมดครับ เป็นโซนผัก เป็นผักเป็นของป่าของบ้านเฮานะครับเนาะ เลาะเบิ่งสีสันบรรยากาศนำกันครับ แดดกำลังแยงตากำลังส่องตาครับพี่น้อง
มาซิ่งกันเถิดคุณคะมาซิ่งกันเถิด
อ๋อเกิดพี่น้องครับพี่น้องบ้านเฮามาหลายอีหลีแม่ไหม สีสันบรรยากาศการค้าการขายเช้านี่ครับ เข้าใกล้บ่ได้เลย โอ้ผู้ขายก็ม่วนแล้วครับแบบนี้ครับ อ๋อมุมนี้เป็นมุมผักนะครับพี่น้อง เป็นผักเป็นของบ้านเฮาครับ อ๋อโธ่ ลูกค้าหลายอีหลีครับ จุดเด่นมื้อนี้ก็จะเป็นปูนาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ปูนามีบักถั่วผักดังขม ครับหลายอย่างหลายแนวครับ ครับพี่น้องบ้านเฮาโอ้ ขายดีขายดีครับมื้อนี้ลูกค้าหลายแห้งเลยนะ
บ่มีมันบ่มี
หน่อไม้สดๆครับ โอ้เห็ดก็มียามนี่
เขาหันละละ
อืม หลายๆอย่างหลายๆแนวครับพี่น้องครับไปเลาะไปเบิ่งนำกันครับ
โอ้ยว่ายังมันเป็นจังไดหลาย
ผักเหมือดผักเหมือด
อยู่ทงหน้าคือข่อยไม่อยู่ทงหน้าลุงเขาปลาหมดแล้วยามนอน
ผักนางางาบ้านเฮาครับปูนาก็หลายอีหลีเด้อครับมัน ส่วนมากเราจะเป็นปูนาครับมัน ตัวนี้ก็จะเป็นผักบางขม
ขนาดน้ำแม่
ไปพอไปเบิ่งสีสันบรรยากาศนำกัน <laughs> แนวใดก็ครับ งานฝีมืองานฝีมือครับเด้อ ว้าเจ้าพี่น้องบรรยากาศไหม สีสันบรรยากาศมานี่ครับโอ้ยพี่น้องเฮามาหลายอีหลีครับ อากาศหนาวปานใดก็ หลายคือเก่าครับช่วง ของขาของขายก็หลากหลายตามฤดูกาลครับ แนวขาแนวขายบ้านเฮาผักบ้านๆว้าทางนี้แม่เหลืออยู่มัดเดียว เพิ่นขายจนสิเบิดแล้วครับทางนี้ แปนแอดแตนแล้ว อ๋อผมครับผมผมขายดีขายดีดีครับ แถวนี้จะเป็นผักบ้านนะครับพี่น้องผักบ้านเฮา ผักบ้านปลูกเองขายเองครับ
สิบบาทสิบบาทอันละสิบถุงละสิบเอามาแกงเนี่ยแกง
มัดใหญ่ๆสิบบาทสิบบาท ทุกอย่างสิบบาทครับพี่น้องครับ นี่จะเป็นผักเหมือนนะครับ
ลงใส่หัน
ผักป่า
จักบาทอันนั้น
บ้านพี่น้องเคยกินบ่ครับเนี่ยเป็นผักป่านะครับตัวนี้ มันจะออกรสฝาดฝาดจักหน่อยครับ ปาดเป็นหยังเนาะทางนี้
โอ้
ขายดิบขายดีหรือครับมันนี้ ปลาขาวปลาซิวโอ้กบใหญ่บ่เตียนกวกๆเนี่ยโป๊ดกบ ตัวใหญ่ใช่ไหม
สิบบาท
ได้หลายอย่างครับ ปูนาครับช่วงนี้ บ้านเฮาก็จะเป็นปูนานี่แหละครับหลายในจังหน่อย ถุงละยี่สิบบาทบ่ครับ
ห้าบาทบักฮวงตำ
บ้านเฮาหลายอย่างหลายแนวครับ มามาทางนี้ก็สิเป็นแปดในจังหน่อยแหละครับมันขายดีขายดีไหม ผักกระแยงป๊าดมางามแต่ผักกระแยงเพิ่น มัดละห้าบาทสิบบาทครับ ปูนาปูนาเป็นปูขุดแล้วครับช่วงนี้ ผักนางอ่างหญ้าบ้านเฮากำลังเป็นแปลนแหน่จังหน่อยครับขายดิบขายดีครับมัน สีสันบรรยากาศของค้าของขายหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ถามราคาก็บ่ค่อยได้เด้อครับพี่น้องมื้อนี้เพราะ ลูกค้าเพิ่นหลายแฮงครับคนหลายแฮงแน่นแฮงอีหลีมื้อนี้ ผมก็ว่าสิถามราคาสินค้าให้แต่ละอย่างอยู่นะครับเนาะแต่ก็ ถามยากครับมื้อนี้ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นหลาย อันนี้เป็นมื้อที่ขายดิบขายดี
กวาดบ่ครับไม่กวาดครับ
<laughs> ปาดแม่มันได้เอียนใหญ่บ่มื้อนี้
เรียนเรียน แรกเจ้าก็ไปบางหันแล้วมาสู่ฟักบัวนำ
อู้ เอาแม่นบ่ครับ
ถามกันอยู่ถามข่าวกันอยู่เพิ่นว่าเลี้ยงปลาคอเพิ่นว่า
ปาดเอียนเนี่ย
เก้าบาทแม่สามบาท
ถุงเท่าใดล่ะครับนี่เอียน
เออมันแซ่บมันแซ่บจ้ะถุงละร้อย
ร้อยเดียวเท่านั้นบ่โอ้หลายเนาะ
ร้อยเดียวร้อยเดียวขายเก้าสิบกะค่ะ
โอ้ ถุงละหนึ่งร้อยบาทหลายๆอย่างหลายๆแนวครับ ฟักบัวครับพี่น้องฟักบัวจะเป็นสีนี่ก็มีนะ เป็นสีม่วงๆแม่ออกม่วงๆมันเป็นดอกแดงๆเพิ่นว่าเนาะครับ ไป รอเบิ่งแนวขายแนวขายนำกันครับ หลายๆอย่างหลายๆแนว มุมเฮ็ดบดโซนเฮ็ดบดก็ยังมีนะครับ ของป่าบักหอยเดือเฮ็ดบด หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง เอิ้นมื้อนี้พี่น้องเฮามาหลายอีหลีครับ การขายการขายก็คึกคัก ไก่สำเร็จเป็นโตๆเป็ด สำเร็จก็มีนะครับถอนขนให้แล้ว เหลือแต่ฟักใส่หม้อต้ม หลายอย่างหลายแนวครับมื้อนี้ก็เป็นปูนาล่ะครับหลายไหม ปูนาบ้านเฮานี่อู้หลายแห่งครับ เป็นปูขุดด้วยครับพี่น้องช่วงนี้ครับ ปูนาจะเป็นปูขุดถุงละยี่สิบบาท มุมส้มผักก็มีครับส้มผักเสียนบ้านเฮา ส้มผักเสียน ปูนา ปูนาปูดองปูสดๆใหม่ๆก็มีครับ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องครับ ไป รอเบิ่งสีสันบรรยากาศนำกันครับ การขายการขายมันถือว่าคึกคักกว่าทุกๆมื้อครับคนหลายแห่งไหม
เออพี่ได้มองอยู่หรอก
มื้อนี้พี่น้องเฮาก็ขายดิบขายดีนะครับช่วงนี้ ของที่ขายดีเนี่ยจะเป็นพวกของป่าเด้อครับ เป็นของป่าเป็นอาหารบ้านเฮากับปลาโขงเนาะครับเนาะ ขายดีแฮงครับ แอดก็ถามราคาให้บ่ได้เด้อครับมื้อนี้เพราะ พี่น้องบ้านเฮามาหลายอีหลีไหมมาหลายขายดีเนี่ย เห็ดก็มีบ่ครับเนี่ย เห็ดหยังครับเนี่ย เห็ดทานบ่ครับ
อันนี้ก็สิหวาน
เห็ดทานเห็ดทานครับพี่น้อง
เป็นอย่าง
โอ้หลายอย่างหลายแนวครับ
ฉันเฮ็ดลงใหญ่
ร้านแม่น้อมครับสายๆมาแน่แน่เอียนทุ่งละลอยนะครับ เอียนใหญ่ อีพอบ่เอาไปต้มครับเอียน <laughs> ถุงละหนึ่งร้อยบาทได้หลายอย่างได้หลายแนวครับสายแหน่จังหน่อย ครับนี่ก็เป็นสีสันบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ